I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์อาจไม่ถูกส่งลงเล่นในศึกฟุตบอลยูโร 2020 หลังมีข่าวลือว่าแกเรธ เซาท์เกตถูกกดดันให้ต้องเลือกมาติดทีมชาติ ดูเหมือนว่าสถานการณ์การติดทีมชาติอังกฤษชุดลุยศึกยูโร 2020 ของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์กำลังเกิดดราม่าขึ้นแล้วนะครับหลังจากมีการประกาศผล นักเตะ 26 คนสุดท้ายออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยณตอนนี้มีข่าวลือออกมาบอกว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นั้นคือเด็กเส้นและถูกทาง FA กดดันให้แกเรธ เซาท์เกตเรียกติดทีมชาติอังกฤษไปสู้ศึกยูโร 2020 ในครั้งนี้อีกด้วย โดยก่อนหน้านี้นั้นนะครับทางตัวเลือกในตำแหน่งแบ็คขวาของทีมชาติอังกฤษที่ทางแกเรธ เซาท์เกตเลือกเอาไว้นั่นก็คือไคล วอลเกอร์ รีซ เจมส์และคิเลนส์ ทัปเปียโดยทั้ง3คนนี้คือแบ็คขวาที่ทางแกเรธ เซาท์เกตชื่นชอบเป็นอย่างมากแต่ถึงงั้นก็ดูเหมือนว่าทางแกเรธ เซาท์เกตจะถูกกดดันให้จำเป็นจะต้องใส่ชื่อของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์กองหลังในวัย 22 ปีของลิเวอร์พูลเพิ่มเข้าไปอีกคนหนึ่งซึ่งเรื่องแบบนี้มันก็ไม่เคยเกิดขึ้นกับทีมชาติอังกฤษมาก่อนโดยเฉพาะนักเตะในตำแหน่งกองหลังที่มีมากถึง 10 คนและโดยเฉพาะในตำแหน่งแบ็คขวาที่อัดแน่นมากถึง 4 คนเลยทีเดียว ก่อนหน้านี้ก็เคยมีแชทหลุดของทางเกเรธ เซาท์เกตออกมาบอกนะครับว่าตัวของเขานั้นไม่ชอบเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ในฟอร์มการเล่นณตอนนี้สักเท่าไหร่นักและได้ตัดนักเตะรายนี้ออกจากทีมชาติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในช่วงก่อนหน้านี้ตามฟอร์มการเล่นที่เกิดขึ้นจริงในช่วงที่ลิเวอร์พูลทำผลงานได้อย่างย่ำแย่แต่ในช่วงท้ายฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลกลับมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการไม่แพ้ใครถึง 10 นัดติดต่อกันและฟอร์มการเล่นของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นั้นก็ดีขึ้นตามฟอร์มของสโมสรไปด้วยจนทำให้ถูกหลายฝ่ายเรียกร้องและกดดันให้ทางเกเรธ เซาท์เกตควรเรียกตัวเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์กลับคืนสู่ทีมชาติอีกครั้ง โดยทางเกเรธ เซาท์เกตนะครับก็ได้ออกมาสัมภาษณ์หลังจบงานแถลงข่าวเปิดรายชื่อนักเตะ 26 ขุนพลทรีไลออนชุดลุยศึกยูโร 2020 ไว้ว่าใช่ตอนนี้ทีมของผมมีผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวาถึง 4 คนแต่ตอนนี้คีแรนอยู่ที่นี่และเขาสามารถเล่นได้ทั้งวิงแบ็คและแบ็คขวาได้ด้วย ขณะที่ลีเจมก็เป็นนักเตะที่ผมชื่นชอบในตำแหน่งแบ็คขวาและเขาก็โชว์ฟอร์มได้ดีกับเชลซี ในส่วนของไคลวอลเกอร์นั้นสามารถเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็คและแบ็คขวาได้เพราะผมเคยทดลองใช้มาแล้วในเกมพบกับเดนมาร์กแต่ตอนนี้สิ่งที่ผมกำลังมึนงงก็คือทีมของผมมีแบ็คขวาให้เลือกได้ใช้งานถึง 4 คนและกองหลังตำแหน่งอื่นๆอีก 5-6 คนสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ ดังนั้นอาจจะมีนักเตะบางคนไม่ได้ลงเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้ก็มีความเป็นไปได้เพราะตามปกติแล้วผู้จัดการทีมจะต้องยึดผู้เล่นที่ดีที่สุดของทีมเป็นหลักและไว้ใจได้มากที่สุดลงสนามดังนั้นเมื่อส่งผู้เล่นลงสนามไปแค่ 11 ถึง 14 คนต่อเกมนั้นแน่นอนว่ามันจะต้องมีนักเตะบางคนที่อาจจะไม่ได้ลงเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้ ดังนั้นบทสรุปตอนนี้ก็คือแฟนบอลลิเวอร์พูลอาจจะไม่เห็นเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนถูกส่งลงสนามและสร้างผลงานในศึกยูโร 2020 ในครั้งนี้เพราะทางเกเรต เซาท์เกตยืนยันชัดเจนแล้วว่ามีนักเตะในใจของเขาอยู่แล้วและจากข่าวลือที่ว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนติดทีมชาติอังกฤษในครั้งนี้นั้นมาจากความกระแสการกดดันภายนอกล้วนๆและเกเรต เซาท์เกตก็ไม่ได้เลือกเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ สี่ทางเลือกลิเวอร์พูลในการเติมเต็มช่องว่างของจินี่ ไวจ์นัลดุม หากไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้จอร์จินิโอ ไวจ์นัลดุมจะเก็บข้าวของย้ายจากลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปซบตักบาร์เซโลนาพร้อมกับทิ้งช่องว่างเอาไว้ในแดนกลางให้กับเจอร์เก้นคล็อปต้องทำการบ้านกันต่อไป ก่อนหน้านี้หลายคนเชื่อว่าหงส์แดงพร้อมที่จะมองหานักเตะใหม่เพื่อดึงเข้ามาแทนที่สตาร์ดังชาวฮอลแลนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ไปไปมาๆอาจมีทางเลือกมากกว่านั้นหลังจากที่พวกเขาทำงานได้ดีในช่วงท้ายฤดูกาลและคว้าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ วันนี้เรามาดูกันว่าทางเลือกที่น่าสนใจนั้นมีอะไรกันบ้าง ทางเลือกที่ 1 ดันเคอร์ติส โจนส์สุดตัว ตัวเลือกที่น่าสนใจก็คือเจอร์เก้นคล็อปมีของดีอยู่ในมืออย่างเคอร์ติส โจนส์อยู่แล้วนะครับหลังจากที่เจ้าตัวได้รับโอกาสลงเล่นเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาไปมากกว่า 30 นัดรวมทุกรายการนั่นหมายความว่านายใหญ่ชาวเยอรมันกำลังมองเห็นศักยภาพบางอย่างในตัวของเจ้าหนูรายนี้ ใช่ว่าเคอร์ติส โจนส์จะไม่เคยลงเล่นแทนที่ เจนี่ ไวจ์นัลดุมในช่วงเดือนธันวาคมเดือนกุมภาพันธ์กองกลางดาวรุ่งได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงติดต่อกันหลายนัดทั้งการแทนที่ดาวเตะชาวฮอลแลนด์และการได้ลงเล่นร่วมกัน และยังโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าชื่นชมอีกด้วยก่อนที่จะโดน drop ไปในช่วงท้ายฤดูกาลซึ่งพอเข้าใจได้ว่าเจอร์เก้นคล็อปต้องการรักษาทีมที่ทำผลงานดีเอาไว้แน่นอนว่าอนาคตสดใสแน่นอนของดาวเตะในวัย 20 ปีนั้นรออยู่ไม่ไกลอย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นการดันเคอร์ติส โจนส์สุดตัวก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่ง ทางเลือกที่ 2 เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนกับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลาง ถือเป็นซีซั่นที่ขึ้นขึ้นลงลงนะฮะสำหรับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนที่ทีมตกระกำลำบากขาดซึ่งผู้นำในแผงหลังอย่างเวอร์กิล ฟานไดส์ก็พลอยส่งผลให้ฟอร์มการเล่นของเขาร่วงลงไปด้วย บางคนบอกว่าอาจจะถึงจุดอิ่มตัวเร็วไปประสบความสำเร็จเร็วไปทำให้ไม่เหลือความท้าทายใดๆแล้วในวัยเพียงแค่ 22 ปีแต่สุดท้ายนักวิจารณ์ก็ต้องหน้าแหกเมื่อเจ้าตัวกลับมาโชว์ฟอร์มเด่นในช่วงหลังและช่วยทีมกลับไปคว้าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ทันเวลา จริงๆแล้วนะครับแบ็คขวาของหงส์แดงนั้นถนัดในการเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์มาตั้งแต่อยู่ในชุดเยาวชนของลิเวอร์พูลและทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดดเด่นจนสตีเวน เจอราร์ดยังเชื่อได้ว่าเขาจะกลายเป็นผู้เล่นแห่งอนาคตของลิเวอร์พูลซึ่งมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆในอีกไม่กี่ปีต่อมาเพียงแต่ว่าการขึ้นมาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ของเขานั้นจะหาพื้นที่ได้ยากมาก แต่เมื่อโดนจับโยงไปเล่นเป็นฟูลแบ็กก็กลับทำหน้าที่ดีๆและจุดเด่นอย่างการครอบครองบอลก็ถูกพูดถึงมาโดยตลอดในช่วง 2-3 ปีหลังจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งว่าเจอร์เก้นคล็อปอยากจะลองให้โอกาสเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนได้กลับมาสู่ตำแหน่งที่เขาถนัดอีกครั้งหรือไม่ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลาง ทางเลือกที่ 3 ใช้กองกลางที่มีอยู่อันที่จริงเมื่อมองไปยังแผงกองกลางของลิเวอร์พูลในยามที่ไร้ชื่อของจอร์จิโอ วานดุมก็ใช่ว่าพวกเขาจะขาดแคลนทรัพยากรเสียเมื่อไหร่ไล่ชื่อไปตั้งแต่เจมส์ มิลเนอร์จอร์แดน แฮนเดอร์สัน อเล็ก อ็อกเล็กเชมเบอร์เลน นาบีเกตา ติอาโก อาคันโตรา ฟามิโย และเคอร์ติโจน ซึ่งเป็นขุมกำลังที่เพียงพอที่พร้อมจะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งฤดูกาลอย่างไรก็ตามเรื่องที่น่ากังวลก็คืออาการบาดเจ็บของนักเตะบางคนอย่างเกตา เชมเบอร์เลนและด้วยอายุอานามที่มากขึ้นของจอร์แดน แฮนเดอร์สันและติอาโก อาคันโตรา ยังไม่นับกองหนุนในวัย 35 ปีอย่างนเจมส์ มิลเนอร์ที่แน่นอนว่าคงไม่สามารถออกสตาร์ทเป็นตัวจริงได้ทุกนัด การเลือกใช้ตัวที่มีอยู่อาจถือว่าเป็นเรื่องที่เสี่ยงพอสมควรแต่ถ้าหากทุกคนสมบูรณ์กันตลอดทั้งฤดูกาลแล้วก็เป็นเรื่องปวดหัวเหมือนกันว่าใครจะได้ลงเล่นก่อนใคร ทางเลือกที่ 4 ทุ่มซื้อตัวใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ นี่อาจเป็นทางเลือกที่แฟนบอลหลายคนอยากจะเห็นมีนักเตะหลายรายที่อยู่ในลิสต์ของเจอร์เก้นคล็อปและทีมงานไม่ว่าจะเป็นซันเดอร์เบิร์กของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด อิบบิซูมาของไบรตันฟลอเรียนนอยเฮาส์จากโบรุเซียมึนเชนกลัดบัคหรือรายล่าสุดอย่างยูริเตเลมองส์ที่เพิ่งยิงประตูชัยกับเลสเตอร์ซิตี้ครองแชมป์เอฟเอคัพมาเป็นหมาด คาดกันว่าค่าตัวของแต่ละคนน่าจะอยู่ในเรทประมาณ 40-50 ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามจากข่าวเจมส์เพียรสื่อของ The Atlantic อาจทำให้แฟนๆบอลหลายคนอกหักเมื่อเจ้าตัวแจ้งว่าตำแหน่งกองกลางไม่ใช่เป้าหมายในการเสริมทัพหลังจากได้ตัวอิบราฮิมาโกนาเต้มาแล้วซึ่งก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าเมื่อตลาดเปิดทำการจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 2 มิถุนายนนะครับ